แนวเห็นอันนั้นเดินเขาเด้อเด้อ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลอง
แนวเห็นป้ายนะคะเด้อเออ
อ่ะมา ให้เห็นยายเนี่ย
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิดีโอนะคะตอนนี้นะคะ ยายก็ได้เข้าไปหาหมอมาเรียบร้อยนะคะหมอบอกว่าคุณหมอบอกว่ามีอาการอะไรนะยาย
คุณหมอบอกว่าลำไส้กับ กระเพาะอาหารอักเสบ
อ๋อ
ไม่ได้ร้ายแรงฉีดยากินยาแล้วก็หาย
อ๋อบอก แค่เพิ่นทำดูเฉยๆใช่ไหม
ใช่ แล้วฉีดยาแล้ว
ที่แรกว่าจะมาอุลตราซาวด์ดูแล้ว
ยายก็บอกว่าช่องไหมไม่ช่องมันอักเสบแล้วนะ ต้องงดของ เดี๋ยวก็หายหมอ
ต้องงดของดองใช่ไหมยาย
หน่อไม้หน่ออะไรไม่ให้กิน
ไม่ให้กินใช่ไหม
ของแบบว่าเผ็ดเผ็ดจัดหรืออะไรเหล้ายาบะปิ้ง
อืม คืออาหารรสจัดนี่ห้ามเลย
ไม่ให้กิน
อื
แล้วฉีดยาแล้วก็เอายาไปกินก็หายมันไม่ได้อันนี้
ม
ไม่ได้มีไส้ติ่งไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีเกี่ยวแก่ไม่ได้มีมะเร็งไม่มีอะไร
ที่แรก บอกที่แรกยายบอกว่าเฮ้ย ถ้าลำไส้เป็นมะเร็งลำไส้จะทำไง
เป็นมะเร็งลำไส้ยายก็รอทำ YouTube ทำอะไรก็ไม่ได้
เออโอ้
รอแล้วก็ถ้าเกิดว่าผ่าตัดนี่ยายก็กลัว
ยายถ้าถึงอาการหนักแล้วยายต้องไปผ่าตัดเนี่ย
ยาย ไม่ได้เลยยายย่านหมอลืม
ยายโอ้ยย่านหมอลืม
ย่านหมอลืมอะไรรู้ป่ะย่านหมอลืมมีด
โอ้ยเจ้าก็ว่าไป โอ้ยบ่แม่บ่ว่าได้บางคนนะย่านเข็มฉีดยาเพิ่นได้บางคนนะ
ย่านยายก็ย่านแต่ว่าคุณหมอเมื่อกี้นี้มือเบามากๆเลย
นะ โอ้บอกฉีดยาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมยาย
ไม่รู้สึกเลยฮะ
อ๋อฉีดยาเรียบร้อย
โอ้ยฉีดยาเรียบร้อยแล้วออกมาแล้ว
โอ้ ไม่รู้ตัวเลยโอ้หมดกลับก็ยังไม่รู้เลยโอ้แสดงว่ามือเบาเนาะ
บอตะกี้เราข้อกะ ตะกี้ยายก็กั้นใจโอ้ยเอาเจ็บเด้อหมอ
สิเจ็บคน สิเจ็บดาคน
พอรู้สึกว่ามันปวด
อ่า
หมอถอดออกแล้ว
อ๋อ
ถอดออกตั้งนานแหละ
อ๋อ
ต
เรียบร้อยแล้วสิ
อนที่หมอถอดออกเข็มออก
อ่า อืม
เสร็จเรียบร้อยแล้วรู้สึกว่าเจ็บแล้ว
เออ
แป๊บนิดเดียวมือเบามือเบา
อ่ะ ก็ดีอยู่นะแค่กระเพาะ ไอ้ลำไส้อักเสบใช่ไหม
ลำไส้กับกระเพาะ
อ๋อเออเออเออ
มันติดกันไงตรงนั้นอะ
เออ
ตรงที่
ก็กระเพาะนี่คือมันจะเก็บอาหาร
ใช่ตรงที่ลำไส้ที่มันจะเข้ากระเพาะไง
อืม เออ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 
คำดู
โอ
ถ้าคำดูก็รู้หมอนะ
้ เออ
ยายก็บอกว่าต้องส่องกล้องไหมกลืนกล้องไหมเฮ้อไม่ต้องยายก็แค่รักษาตัวกินของสำแดงที่หมอพูดนี่ปฏิบัติให้ได้แล้วก็ฉีดยาแล้วก็กินยาก็หาย
อืมอืมอืม อืม อ๋อ
เขาก็หมอเขาก็แนะนำแค่นั้นมันไม่ได้ร้ายแรงอะไร
แนะนำเนาะ ต้อง คือพักของแสลงไปสักพักหนึ่งไหม
ใช่เดี๋ยวก็หายหมอไม่นานหรอกอดเอา
อื มอืมอืมอืม เอาว่าซั่น
อดกิน หมอเขาบอกว่าอดกินนะยาย
คลำเป็นภาษาบ้านเฮาคลำไว้ก่อน
กะลำ แบบภาษาบ้านเรายายก็ ให้หมอไปส่องอุ้ยไม่ต้องส่องยายผมรู้หมอ
ยาย ถ้าได้กลืนกล้องนี่ยายจะกล้ากลืนไหมเนี่ย
หมอเขาก็หัว ไม่ค่ะ
ยายถามมาจากบ้านนะบอกว่าเฮ้ยแม่พีถ้ากลืนกล้องมันเจ็บไหมห่วยมันก็ไม่รู้เนาะผมก็ไม่เคยกลืน
อืม
แต่พ่อพี่บอกไงเจ็บยายก็เลยถามว่าเจ้าเคยกลืนบอก
เออตี ไม่กลืนแล้วมันบ่แม่นชิ้นปลาเนาะขนาดข้าวนี่ก็ยังกลืนยากแล้วมาให้กลืนเหล็กกลืนขาง
กลืนแค่ข้าวเหนียวยังยาก
มา เออกลืนข้าวเหนียวมันยังยากยายไม่ยอมกลืนไหนกับผ่าตัดนี่ยายต้องมา
เออ ต้องทำใจก่อน
ไม่ต้องเป็น2-3 วันคุณแล้วยายถึงจะคิดได้ให้ผ่าตัดอ่ะ
เมื่อไรพลอยน่ะจะไปถอนฟันจะเดินเข้าคลินิกแม่ทำใจก่อน <laughs> อ่ะขนาดนั้นแล้วเออจะเดินเข้ามาเดียวทำใจก่อน
ใช่ ไม่แต่ฟันนี่เขาต้องฉีดยาชาก่อนยายเคยไปถอน
ชีด ชีดเนอะไอ้พลอยมันเอาไปกี่เล่มนะพลอย สาม สามแล้ว
ยายก็ทนแล้วแต่ว่าเรื่องผ่าตัดนี่ยายทำใจไม่ได้
อ๋อ
ยายเข้าไป ยายเข้าไปยายก็คิดอยู่นะคิดตลอดตั้งแต่มา
เออ เออ
ตั้งแต่เดินเข้ามา
เออ
ที่ คลินิกนี่ยายคิด
ถ้ามันรุนแรงกูจะทำยังไงเนาะ
เออค่อยไม่ยอมค่อยเมื่อก่อน ค่อยกลับบ้านก่อนค่อย
ยาย ถ้าผมเข้ามาอย่าเพิ่งกลับนะเดี๋ยวผมจะส่งตัวเข้าโรงพยาบาลจะทำยังไง
โอ้ว่าได้เลยค่อยไม่ได้เลยค่อยให้ทันทีเลย เออจริง
ต้องไม่ต้องขอหมอไปทำใจก่อน
โอ้ต้องขอหมอได้ก็ถ้าเกิดหมอคุณยายไปทำใจไม่ได้คุณยายต้องเข้าวันนี้อันตรายโอ้ตายเลยค่อย
ก็มันจำเป็นแล้วเห็นถึงขนาดนั้น
จังใดจังใดค่อยก็ต้องขอซะก่อนล่ะค่อยทำใจบ่ได้เลยแม่พี่ยิ่งผ่าตัดนี่ค่อยย่านสลบอยู่เลย
อืม ว่าถ้าอาการหนักขนาดนั้นน่ะ ยายคงได้พยุงตัวแล้วมันคงเดินเองไม่ได้ถ้าเขาถึงขนาดนั้นน่ะ
แต่หมอก็ถามว่าฉี่อาการฉี่ถ่ายนี่ปกติปกติ
อืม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 
ฉี่ก็ไม่มีปัญหาค่ะคุณหมอแต่ว่าปกติหมดแล้วพอดีหมอคำโอ้
อ๋อ
ลำไส้กับกระเพาะมันอักเสบ
อืมมันอักเสบ
ถึงว่าโอ
มันเป็นเพราะอะไรเนี่ยยายหมอเขาบอกไหมว่าเป็นเพราะอะไรถึงอักเสบ
้เดี๋ยว กินเผ็ดจัด
โอ้อืมเขากินเผ็ดแห้ง
กินเผ็ดจัดแล้วก็
อืม
ระวังก้างเกิ้งอะไรแบบประเภทปลาเนี่ยมันจะมี
มันจะไปตามใช่ไหม
มันจะมีแบบปลาน้อยๆก้างน้อยๆน่ะเราเคี้ยวไม่ละอ่อนน่ะ
อื ม อืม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 
เราเคี้ยวไม่ละเอียดแล้วมันก็ไปทิ่มแทงตรงนั้นน่ะ
อืม อืม อืมที่ลำไส้มันก็ทำให้เป็นแผลแล้วมันก็อักเสบเนาะ
เออมัน เหมือนกับเรากินกุ้งกินอะไรมันไปติดอยู่บางครั้งเนาะมันไปติดแล้วมันก็
เออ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  อืม
ไปติดที่ลำคอเรา มันไม่ออกนะแบบนั้นนะมันก็ฝังเข้าไปมันก็อักเสบอืม
อืมอืมอืมประมาณนั้น ก็ดีอยู่อย่างนี้แหละถึงอยากให้ยายมาหาหมอน่ะ
อืม
เพราะว่าเราก็จะได้รู้ว่าเราเป็น
ว่าเราเป็นอะไร
อะไรนะเราก็จะ
แต่คิดอยู่ว่ามันต้องอักเสบอย่าคิดอยู่แต่บ้านเลยแหละแต่อาการอักเสบนี่มันเป็นมะเร็งด้วยเปล่าเนี่ย
อืม เออ กังวลตรงนั้นใช่ไหม
เนาะเป็นห่วงตรงนั้น
เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาก็เป็นมะเร็งลำไส้ด้วยเนาะ
ผ่ากล้องนี่มันสั่นจังเลยวะ
ตากล้องมันสั่นจังเลยเนาะ
เรื่องมันก็ไม่นะ
โอ้ยอ่ะอีกสอง
อีก2 นาทีใช่ไหม
อืม นะ
แล้วเป็นยังไงแม่พีตกใจกับยายไหม
ไม่
เอ้ย
ก็โอ้ยายออกมาก็ได้ยินยายบอกนะก็เออก็ยังชวนนะค่อยไม่ได้ไรก็กังวลกับเจ้านะเจ้าจะได้คืนกล้อง
ตอนยายมา เออด้านเห็นไหม
เพราะว่า
ขนาดแม่พียังกังวลกับยายเลย
ไม่เพราะว่าลุงของแม่พีอ่ะญาติของพ่อวีน่ะเขาเคยกลืนแล้ว เคยกลืนกล้องนะเขาจะตรวจมะเร็งลำไส้นะเราต้องกลืนนะถ้าไม่กลืนมันจะไม่เห็นชัดไงยายแค่เราตรวจมันซาๆมันจะไม่เห็น
อ๋อ อันนี้ยังไม่ทันได้เป็นมะเร็งแค่อักเสบ
เออนั่นแหละ มันยังไอ้นั่นอยู่ อืมมันยังไม่หนักมันแค่อักเสบเฉย
แต่ ถ้าว่านานๆก็ไม่แน่นะ
ๆอืม
ถ้า
พยายามลดเผ็ดยายก็พยายามลดเผ็ด
เออ
อืม
กินเผ็ดอย่างเดียวแล้วมันทำให้
นั่นแหละ ตอนกินเนี่ยแซ่บหลายแซ่บหลายแล้ว
เออ อย่างเดียวคือเผ็ดเผ็ดนี่มันไปทำลายลำไส้นะ
อืม แมนอืม
มันเผ็ดจัดนะหมอ
นั่นแหละเราก็ลดเผ็ดลงไปมั่งนะ อืมตอนนี้ก็โอ้สบายใจขึ้น
แล้วก็ปลาเปอร์ เป็น
ตอนนี้หมอให้แนะนำให้กินอาหารที่อ่อนๆก่อนไหม หรือยังไงหมอแนะนำ
ก็ไม่ได้พูดแต่ว่าอันไหนเรากินได้ก็กินแต่ห้ามกินเผ็ดมีหน่อไม้เครื่องดองเผ็ด
อ๋อ อืม อื ม
เผ็ดไม่กิน
อืมไม่กินตอนนี้เราก็อันนั้นไปก่อนเนาะ
อืม
พอให้มันอาการดีขึ้นเราก็กินธรรมดา แต่ตอนนี้ก็เป็นใช่
กินแล้วก็แน่นมาหมอก็บอกว่ากินแล้วแน่นเออใช่กินแล้ว
อืม
วันนี้ก็ยายก็ขอขอบคุณแม่พีด้วยนะ ที่มาแล้วก็น้องพลอยด้วยนะคะ
ค่ะ อืม เราก็มาด้วยกันนะคะ
เนี่ยน้องพลอย น้องพลอยคนสวย
เวลาทุกเวลายากก็มาด้วยกันนี่แหละยามเจ็บไข้ได้ป่วยก็ดูเอากันนะคะ FC นะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะดีใจนะที่ยาย
เอาพลอยหันมา
จำลองไม่เป็นอะไรมากก็ดีใจแล้วค่ะเนาะ เราก็ห่วงอาการค่ะ
ค่ะ ขอขอบคุณแม่พีด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ
ก็จบคลิปแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ